มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอ แบค โดยการสนับสนุนของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเปิดเผยผลวิจัยดัชนีความรู้สึกผู้บริโภคกรณีศึกษาตัวอย่างผู้บริโภคระดับครัวเรือน พบว่ามีตัวอย่างถึงร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้า นะคะที่ยังไม่มีบัตรเครดิตในขณะที่ตัวอย่างร้อยละ สิบสี่จุดห้า นั้นมีบัตรเครดิต และเมื่อพิจารณาตามอาชีพและพบว่าตัวอย่างที่ประกอบอาชีพเกษตรกรประมงเป็นกลุ่มที่มีการถือครองบัตรเครดิตน้อยที่สุดหรือคิดเป็นร้อยละ สองจุดสี่ ในขณะที่ตัวอย่างที่เป็นผู้ประกอบการเจ้าของกิจการเป็นอาชีพที่มีการถือครองบัตรเครดิตมากที่สุดหรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดสอง และเมื่อจำแนกตามรายได้ส่วนตัวเฉพาะตัวอย่างที่ประกอบอาชีพเกษตรกรและประมงพบว่าตัวอย่างที่มีรายได้ต่ำกว่า ห้าพัน บาทและระหว่าง ห้าพันหนึ่ง บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทมีสัดส่วนการถือครองบัตรเครดิตใกล้เคียงกันคือร้อยละ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดเก้า ผู้อำนวยการโครงการ เอ แบค โพล ดร.อุดมหงชาติกุลบอกว่าเป็นไปได้ว่าพรรคการเมืองที่กำลังขายนโยบายบัตรเครดิตชาวนาจะได้รับการตอบรับจากกลุ่มเกษตรกรอย่างดีเพราะชาวนามีบัตรเครดิตอยู่น้อยมากและอาจเป็นความหวังว่าจะช่วยการลดหนี้นอกระบบได้ค่ะ